โอ้โหเนฟฮายอนครับเจอกันอีกแล้วครับกับเนฟฮายอน โอเคครับเรากลับมาอยู่กับสถานบำบัดโครตัสเพนครับผม วอร์ดวุ่นวาย วอร์ดว้าวุ่น เราเจอ The Pig แน่นอนครับเจอ เครื่องถอดรหัสแบบนี้ครับ เราเจอ The Pig แน่นอนครับเราต้องดูดีๆครับว่า มีใครแอบมันเนียนหรือเปล่าแอบมาย่องหญิงหญิงแถวนี้หรือเปล่า ย่องครับเราต้องย่องครับพยายามอย่าวิ่งครับ คงต้องเดาแล้วครับว่าฆาตกรอยู่แถวนี้หรือเปล่า แต่เรามีแมวครับเรามีโอครับเรามีแมวต้องมีโอครับเราไม่แคร์อยู่แล้วครับปั่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวแมวก็เตือนเอาแล้วครับน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบโดนไปก่อนแล้วครับหนึ่งแผล แล้วธนาขึ้นแล้วครับ มีธนาแบบนี้ ใครเจ็บต้องรีบฮิวแล้วครับไม่งั้นเครื่องปั่นไม่ได้ครับผม โอ้โหแล้ว skill check เราแหมสามร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับเพื่อนๆ skill check เราค่อนข้างแม่นยำเหลือเกินครับ กดเป็นโดนกดเป็นโดนครับแล้วโดนอีกแล้วครับโอ้โหเครื่องนี้น่าจะติดไปแบบง่ายๆครับ น่าจะได้ฟรีๆแล้วครับเครื่องนี้ เราจะได้เปรียบแล้วครับทุกคน และเพื่อนล้มไปก่อนครับเฟสแรกกับเครื่องแรกครับ โอเคครับถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับเพื่อน ไม่ต้องกลัว เราจะทำให้ความพยายามของนายสำลิดผลเดี๋ยวนี้ครับ <laughs> เราจะไม่ทำให้นายผิดหวังเราจะปั่นยับยับเลยเฟสแรกไม่จำเป็นต้องรีบครับทุกคน เฟสแรกไม่จำเป็นต้องรีบครับปล่อยให้เขาพักผ่อนไปก่อน ให้เขาพักผ่อนไปก่อน โอเคครับจังหวะนี้เพื่อนเราโดนไล่ไปด้านขวาแล้วครับ แล้วตรวจพบเฮกรูนหนึ่ง อี เอ ครับเกมนี้มีโทเทมไฟแน่นอนครับ เดี๋ยวเราต้องฮิวก่อนละเอาเราใจเย็นๆเพื่อนเส้นกระตุกหรือเปล่า เพื่อนเส้นกระตุกใหญ่เลยมาฮิวฮิวฮิวโอเคโอเค ใจเย็นนะใจเย็นนะ เราฮิวอยู่เราฮิวอยู่แล้วเพื่อนเจ็บสามคนแบบนี้ธนาแสดงผลทับซ้อนกันสามคนครับ ไม่ต้องปั่นกันแล้วครับผมแล้วเพื่อนเราโดนไล่รัวๆเลยครับขาแมงมุมกระดิก ไม่หยุดแล้วล้มไปแล้วครับอือหือ regroup ครับ regroup regroup ได้เลยครับรีบฮิวเลยครับ เพื่อที่จะทำให้ธนามัน แสดงผลน้อยที่สุดครับผม แล้วโดนแขวนไปเป็นที่เรียบร้อยครับดูเหมือน ดูเหมือน เขาจะหันหน้ามาทางนี้ด้วยครับ เราต้องฉีกกันแล้วครับเราต้องแยกกันไปแล้วครับ แมวเราเตือนอยู่ครับเราแมวเราแสดงผลอยู่ครับจังหวะนี้คงต้องหาเครื่องแล้วครับแล้วเครื่องมันมาอยู่ในโซนอันตรายด้วยครับ เราต้องฉีกไปอีกด้านหนึ่งครับ แล้วเอาไม่ไม่ใช่เพื่อนเหรอวะ โอ้โหแล้วเรานึกว่าเพื่อนครับ The Pig เขาแหมมัน ขายเพื่อนเราเลยครับจังหวะนี้โอ้แล้วแล้วพยายามอยู่โอ้โหแล้วไม่ทันครับ เราต้องขึ้นไปบนบ้านใหญ่แล้วครับเราต้องขึ้นไปบนบ้านใหญ่แล้วครับ จังหวะนี้ต้องขึ้นไปบ้านใหญ่แล้วครับ แล้วเขาไม่ตามครับแล้วตามหรือเปล่า ตามหรือเปล่าครับ น่าจะไม่ตามครับ ไปเอาเพื่อนเราแทนครับผม แย่แล้วครับ เอ้ยเพื่อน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  โอเค เดี๋ยวเรารอเราเพื่อนเราถอดหมวกก่อน แล้วเรา regroup กันเลยครับ ได้หรือเปล่าครับ น่าจะได้ครับเพราะเขาวิ่งมาน่าจะสองเครื่องแล้ว Nope. เอ้าไม่ได้ครับโอ้โดนหัวล้อใส่ไปหนึ่งทีโดนหัวล้อใส่ไปหนึ่งที ฮิวก่อนครับฮิวก่อน ฮิวก่อนครับเพราะเครื่องยังไม่ติดครับหมวกยังไม่นับครับ ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องรีบครับ แล้วตอนนี้เหมือน The Pig จะคุมเกมอยู่ครับ The Pig คุมเกมอยู่ครับทุกคนตอนนี้แล้วเขาเห็นเราแล้วครับแล้วเขาเห็นเราแล้วครับแล้วเขามุ่งมาทางเราแล้วแมวเตือนแล้วครับ แมวบอกว่า The Pig มาแล้วจ้า อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับมาแล้วครับมาแล้วครับเราต้องถ่วงเวลาแล้วครับโอ้โหแล้ว The Pig ดักมาแบบนี้โดนหลอกไฟครับเพื่อนๆโอ้โหแย่แล้วครับเราต้องจุกตรงที่เรามองเห็นเขาแล้วครับตรงนี้บริเวณนี้จุกได้ครับ บริเวณนี้จุกได้อยู่ครับบริเวณนี้จุกได้อยู่ครับแล้วเหมือนว่าจะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่าครับวนรอบนี้เราต้องเล่นไม้แล้วครับ เราต้องเล่นไม้แล้วฉีกแล้วครับ ไม่งั้นเราโดนแน่ๆครับจังหวะเมื่อกี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับหาไม้อยู่ครับผม เราหาไม้อยู่ครับ แล้วไม้อยู่ไหนครับ ไม้อยู่ไหนครับจังหวะนี้เขาตามหลังมาแล้วครับเขาตามหลังมาแล้วครับโอ้แย่แล้วครับอืมมัน ไม้โซนนี้ไม่มีเลยครับแล้วโดนจับใส่หมวกไปหนึ่งทีครับ ลืมไปว่า ไม้บ้านฟ้าถูกเล่นไปแล้วหรือเปล่าครับ ตั้งแต่ต้นเกมอ๋อยังครับยัง ไม่แน่ใจครับ แต่เฟสแรกเรายัง โอเคอยู่ อือหือโทเทมไฟโดนถอนไปเรียบร้อยครับตอนนี้ The Pig คุมเกมยับยับเลยครับเราเป็นฝ่ายไล่ตาม The Pig อย่างเดียวเลยครับ เพราะเครื่องเนี่ยปั่นไม่ได้เลยครับ แต่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับคือ เครื่องยังไม่ติดเนี่ย หมวกก็ยังไม่นับถอยหลังครับเขาเปลืองหมวกฟรีๆครับผมและเพื่อนล้มลงไปแล้วครับ เราต้องเราต้องหาวิธี พลิกเกมกลับมาแล้วครับจังหวะนี้ ต้องได้อะไรสักอย่างแล้วครับในกล่อง แล้วเพื่อนโดนแขวน เพื่อนโดนแขวนเฟสแรกไปแล้วครับแล้วเขาหันมาทางเราแล้วครับ ดูเหมือนเขาจะเห็นเราแล้วครับดูเหมือนเขาจะเห็นเราแล้วเราต้องจุกแล้วครับ เราออกจาก safe zone นี้โอ้แล้ว เดี๋ยวพลิกมาแบบนี้ โดนไปครับโดนไปครับอือ แล้วเพื่อนล้มไม้ไปแล้วครับอืม เพื่อนโลกเกินครับรีบล้มไม้เกินไปครับ โอ้แย่แล้วครับ แย่แล้วครับเกมนี้มันมันแย่แล้วครับ ต้อง regroup ก่อนครับ ไม่งั้นธนาขึ้นครับ ต้อง regroup ก่อนครับ โอ้โหแล้ว The Pig ยังอยู่บริเวณนี้ครับมันแย่แล้วครับมันปั่นไม่ได้แล้วครับไม่สนแล้วครับ ต้องปั่นแล้วครับ โอ้โหแล้วเพื่อน ล่อเป็นเป้าสายตาแบบนี้ครับแล้วเขาหันกลับมาครับ โอ้โหแย่แล้วครับแล้วโอ้โหวิ่งลายเดียวกันครับทุกคนวิ่งลายเดียวกันแบบนี้ครับแย่แล้วครับวิ่งลายเดียวกันแบบนี้ แย่แล้วครับ แล้วไม้ไม่มีด้วยครับ โอ้แย่แล้ว ต้องล้มไม้แล้วครับ อือแล้วคงต้องล้มไปแล้วครับต้องล้มแน่ๆครับ โคเด็ดเราไม่มี perk อะไรที่เอามาจุกเลยครับเพื่อนๆแย่แล้วครับแย่แล้วครับ เราต้องวิ่งตรงยาวๆเลยครับ วนไม่ได้แล้ว โอ้โหแย่แล้วครับเดี๋ยวพลิกตามมาติดๆเลยครับ แล้วไม่ทันแล้วครับอืม มันมันยากครับเกมนี้เกมนี้มันอยู่ยากครับ <coughs> แล้วเรามี sprint เราลืมไปเลยครับว่าเรามี sprint เราลืมไปเลย เราข้ามหน้าเราไม่ข้ามหน้าต่างเลยครับ เราวิ่งยาวๆครับแล้วเพื่อนมาดึงแล้ว เราเจ็บมาเยอะแล้วเราไม่ได้ <laughs> เราผ่านประสบการณ์มาโชคโชนแล้วกับ การตกเป็นรองเนี่ยมา อะไรก็ได้อะไรก็ยอมเธอ มาครับเดี๋ยวเราถอดหมวกกันเลย เดี๋ยวเราถอดหมวกกันเลย แล้วไอ้ไลท์ลีมโดนไล่อยู่ครับล้มไปแล้วครับตายแน่นอนครับเฟสนี้ ถอดหมวกซะเลยครับ แล้วเขาก็ล้มอยู่ใกล้ๆเราด้วยครับ อืม ใช้กล่องปั่นเลยแล้วกัน ใช้กล่องปั่นเลยแล้วกัน ต้องติดแล้วครับต้องติดแล้วครับเครื่องนี้ แล้ว The Pig มาแล้วครับ ใครจะลุกก่อนใครจะลุกก่อนใครจะลุกก่อนก็ลุกใครจะลุกก่อนก็ลุกกูไม่ลุกกูหนากูหนากูเชิงหนามากูเชิงหนากูรับเองกูรับไว้เองกูรับไว้เอง กูจะรับไว้เองความเจ็บปวดเนี้ยเออเราวิ่งมาลายเดียวกันกับกูเออสวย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 น่ารักสวยน่ารักโอเคครับแล้วเขาไป ตีคนดึงเพื่อนครับผม โอ้โหแล้วไม่ต้องปั่นกันแล้วครับเกมนี้ โอ้ เราปั่นครับเราไม่สนแล้วเราไม่สนแล้วครับเราต้องปั่นแล้วครับ แล้วไม่มีใครดึงเพื่อนครับฉีกหนีกันหมดเลยครับ แล้วอืม โอ้โหแล้วผมเจ็บด้วยครับกลับไปนี่มีโอกาสล้มสูงแล้วเฟสสองไปแล้วครับ <coughs> ถ้าล้มรอบนี้น่าจะตายครับแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะดึงไปอีกทางหรือเปล่า มันเห็นเพื่อนโดนอย่างนี้แล้วมันทิ้งไม่ลงครับทุกคน มันทิ้งไม่ลงจริงๆครับมันต้องดึงอะครับเพื่อนกด spacebar รอแบบนี้ มา มา ลงมา มา ไม่นายก็เราอะที่ต้องโดนบูชายันอะมา หิวนะหิว หิวเลยครับหิว โอเคครับสองห้าเก้าล้มไปแล้วครับ อ้าวแล้วฮิวอ๋อเสร็จแล้วครับโอ้เราสับสนไปเองครับ เราโดน The Pig หวดหลังจนประสาทหลอนไปหมดแล้วครับ <laughs> เราโดน The Pig หวดจน จนหลอนไปหมดแล้วครับผม มันต้องปั่นแล้วครับไม่สนเสียงหัวใจแล้วจังหวะนี้ มาก็มาครับมาก็มาครับ แต่เครื่องต้องติดแล้วครับ ขาแมงมุมขยับอยู่ครับแสดงว่าเพื่อนโดนไล่อยู่ จังหวะนี้เราต้องปั่นครับเราโดนไปแล้วหนึ่งแผล โดนไปแล้วหนึ่งแผลครับ สองห้าเก้ากลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วครับสองห้าเก้ากลับมาฟิตแล้วครับ กลับมาร่างกายสมบูรณ์พร้อมวิ่งไล่อีกแล้วครับ แล้วเครื่องนี้ต้องติดแล้วต้องติดแล้วครับ เครื่องนี้ต้องติดแล้วครับแล้วเพื่อนไอไลท์ลีมน่าจะตายครับเฟสนี้ เราต้องฉีกไปปั่นแล้วครับเพื่อนปั่นอยู่เครื่องนี้แน่นอนครับ ต้องลุมปั่นแล้วครับต้องลุมปั่นแล้ว แล้วเขาจับไอไลท์ลีมใส่หมวก หรือว่าน่าจะเฟสสองหรือเปล่าครับ ยังไม่แขวนครับทุกคน แขวนแล้วครับ แขวนแล้วตายครับผม ตายไปเลยครับ แล้วติดเครื่องจังหวะนี้จะต้องมีคนโดนไล่หนึ่งคนแน่นอนครับ perk แมว perk แมว perk แมวขึ้นเตือนรัวๆครับเมื่อกี้ แล้วเรายังเตือนอยู่ครับแล้วยังเตือนอยู่ครับ ส่งสัญญาณถึงว่าฆาตกรยังอยู่บริเวณนี้ครับยังมองมาทางเราอยู่ ยังยังเอาโหแล้วเพื่อนจุกมาตรงนี้เห็นเราพอดีครับ เพื่อนจุกมาตรงนี้แล้วยังเห็นเราครับ โอ้โหแล้วเห็นเราแล้วครับ โอ้โหแบบนี้แย่แล้วครับโอ้โห เราต้องหาวิธีแล้วครับเราต้องหาวิธีฉีกออกจาก The Pig ตอนนี้ให้ได้เลยครับไม่งั้นเราไม่งั้นเราแย่แล้วครับ ไม่ทันแล้วครับปราดเปรียวไม่ได้ใช้ครับเกมนี้ ปราดเปรียว เกอร์เลยครับ โอ้โห ลาก่อนครับทุกคน ลาก่อนครับเพื่อนๆเอือเอือ เอือ ไปเจอกันที่สวรรค์นะครับเดี๋ยวรอที่ทางช้างเผือก อ่า น่าจะ น่าจะ ได้มาไม่ถึงขีดครับแต่ยังไม่เสีย ยังไม่เสียแรงครับ ปั่นไฟเราเต็มครับเอื้อเฟื้อเราเต็มครับ ความกล้าหาญเราเกือบเต็มครับแต่ว่าหมดชีวิตรอดเราไม่ได้ครับเราได้แค่แปดร้อย เราขอดู ขอดูฆาตกรนิดนึง โอ้โหเนพายอนครับเจอกันอีกแล้วครับกับเนพายอนโอ้โหโอ้โหแล้วเขาเป็นคนมาสกัด แรงของเราไปหนึ่งขีดครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเบนซ์ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเราต้องถ่วงเวลาแล้วครับโอ้โหแล้วเราพลิกดักมาแบบนี้โดนหลอกไฟครับเพื่อนๆ โอ้โหแย่แล้วครับเราต้องจุกตรงที่เรามองเห็นเขาแล้วครับตรงนี้บริเวณนี้จุกได้ครับ บริเวณนี้จุกได้อยู่ครับบริเวณนี้จุกได้อยู่ครับแล้วเหมือนว่าจะทัน